สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกับนกอีกแล้วนะคะ เอ่อเป็นคลิป random นะคะ เป็นรักแท้ของคุณเนาะ อี พี ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นกจะทำอยู่เรื่อยๆนะคะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะสำหรับคนที่ ยังเชื่อในรักแท้ คุณรอรักแท้อยู่นะคะ คุณเจอแล้วหรือยังนะ คนคนนั้นเป็นใครนะคะเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกช่องทางเลยนะคะ ยอด Subscribe ขึ้นมา หกหมื่น แล้วนกต้องขอขอบคุณแล้วก็กราบงามๆเลยนะ อ๋อ ที่ช่องของเรานะคะ ได้รับการสนับสนุนทุกวันนี้นะคะ เติบโตทุกวันนี้ก็เพราะเพื่อนๆเลยนะคะ นกขอขอบคุณจากใจจริงๆเนาะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันเสมอมานะคะ ขอเช็คพลังงานนะคะ เช็คพลังงานของเพื่อนๆกันก่อนนะคะว่า พลังงานตัวตนพลังงานหลักของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ อ่าคุณคุณเป็นคนที่สดใสนะเพื่อนๆของเรานะคะ สดใสนะคะ มีความสุขอยู่กับตัวเองได้นะคะ แล้วก็ คนที่อยู่ใกล้คุณนะคะ อยู่รอบข้างคุณเขาก็ได้รับพลังงานที่ดีจากคุณไปด้วยนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินเล่นนะคะ ชอบเที่ยวในสถานที่ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย คือคุณมีความสดใสนะคะ สมวัยของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยไหนก็ตามนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ปฏิบัติธรรมหรือโลกส่วนตัวสูงนะคะ ชอบอยู่คนเดียวนะ เป็นคนที่ เที่ยงตรงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อืม ชัดเจนนะคะ มีภาวะความเป็นผู้นำสูงนะคะ เป็นคนฉลาดนะ แต่อาจจะเป็นคนที่แบบว่า เหมือนคมในฝักอะตัวคุณอะนะคะ เนาะ เอ่อ คุณเป็นคนมุ่งมั่นในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย คุณก็พยายามเช่นกันนะคะ เวลาคุณมีความรักคุณก็พยายามที่จะรักษาความรักเอาไว้นะคะเนาะ ตัวคุณเองเนี่ยนกรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ ถ้าคุณรักใครสักคนคุณก็จะติดแฟนนะ ตัวคุณอะนะ จะติดแฟนจะชอบอ้อนแฟน อ้อนคนรักอะไรประมาณนี้ ใช่หรือเปล่านะ ทุกคนนะ เออ เก้าดาบนะคะ คุณเป็นคนที่แบบว่า มีกำแพงให้กับตัวเองนะ คือจริงๆบางทีคุณก็อยากจะมีโมเมนต์แบบมีใครสักคนหนึ่งอยู่เคียงข้างคุณอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่า เอ่อ ในบางทีคุณก็มีความกังวลแล้วก็กลัวในเรื่องของความรักด้วยนะ อือฮึ ประมาณนั้น ขอดูนะคะ รักแท้ของคุณนะ เป็นยังไงบ้างคะ รักแท้ของเพื่อนๆ The Wheel of Fortune นะคะ อ่า ถึงเวลาแล้วนะคะ คุณอาจจะโสดมานาน หรือว่าคุณอาจจะรอที่จะให้ พรหมลิขิตนะคะ เจอกับใครสักคนหนึ่งนะคะ พรหมลิขิตทำงานสักทีเถอะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถึงเวลาแล้วนะ ที่คุณจะได้เจอนะคะ กับ คนที่ จะเข้ามาใน ช่วงเวลาที่ เหมือนกับถูกที่นะคะ ถูกเวลานะ เป็นเวลาที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ในจิกทานะ ความรักของคุณนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ รักแท้ของคุณเนี่ย มีพลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมด้วยนะคะ ตัวเขาหรือคุณนะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆค่ะ คนคนนี้ แล้วก็เขาอาจจะเพิ่งออกจากความสัมพันธ์มาก็ได้นะคะ เนาะ รักแท้ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ คุณจะถูกรักนะคะ จะถูกเอาใจใส่แล้วนะคะ จากคนคนนี้นะคะ คนที่เขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถมีเสน่ห์ อ่า Three of Swords นะ คนคนนี้เขาอาจจะ เขาอาจจะเคยเจอกับสถานการณ์แบบเคยถูกแบบ แทงข้างหลังนะคะ เพิ่งผ่านสถานการณ์ อกหักมาก็ได้ แต่เขาก็พยายามที่จะ หมายถึงเขาอาจจะ move on ได้แล้วด้วยนะคะ เนาะ ขอดูสิคะว่าคนคนนี้เป็นยังไงอีกคะ The Empress อืม เขาเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ คนคนนี้เนาะ แล้วก็เขาเจอคุณแล้วเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ หรือตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้นะคะ นะ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาก็จะเป็นคนที่ เอ่อ สวยนะคะ งดงามนะ ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาก็จะให้คุณค่าคุณมากๆนะคะ เขามองว่าคุณคือ คนที่ใช่นะคะ เป็น แฟนที่ดีได้นะคะ เป็นแม่ของลูกได้นะคะ เขาให้เกียรติคุณมากๆนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ อ่า อาจจะเป็นพลังงานของชาวราศีกันได้ด้วยนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ ชอบเก็บรายละเอียดนะคะ หรือโลกส่วนตัวสูง ชอบอยู่คนเดียวนะคะ เป็นคนที่อยู่คนเดียวเก่งนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นๆได้ด้วยนะคะ ขึ้นมานะคะ Queen of Swords นะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคนเนาะ อืม King of Cup คือคนคนนี้นกรู้สึกว่าตัวเขาเองก็รอนะคะ รอเจอคนที่ใช่อยู่เหมือนกันนะ เขารอมานานนะคะ เขากำลังตามหารักแท้นะคะ คนที่เขาจะแบบ เอ่อ มอบความรักของเขานะคะ ให้กับคนคนนั้นนะ เขาเป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยกับใครนะคะ นะ ขึ้น Knight of Swords เนี่ย นกมองว่าคนคนนี้เขา เขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อแล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าเขาเคยเสียใจผิดหวังมาก่อนนะคะ เขา move on ได้แล้วนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ คนคนนี้ Queen of Cup เห็นไหมคะ ไพ่นะคะ ไพ่ขึ้นมานะ ทุกคนนะ ดูสิคะ โอ้ ดีมากๆเลยนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณและคุณมีให้กับเขาเนี่ย เอ่อ มันรู้สึกเหมือนกันนะคะ นะ เขานะคะก็อาจจะรอที่จะมามอบความรักให้กับคุณ คุณก็รอเจอรักแท้นะคะ ต่างคนต่างมาเจอกันนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่มันลงตัวนะคะ คุณและเขามีความเหมาะสมกันมากๆนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ สิบถ้วยนะคะ คือเขารู้สึกได้เลยว่าคุณเนี่ยแหละนะคะ คือคนที่ใช่ คนที่เขาอยากที่จะให้คุณมาเป็นคู่ชีวิตของเขา มาเป็นครอบครัวเดียวกัน เนาะ หนึ่งไม้ค่ะ เขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ไม่ว่าตัวคุณหรือตัวเขานะคะ จบความสัมพันธ์เก่าๆมาแล้วนะคะ เหมือนพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันระหว่างคุณและเขา ขึ้นแปดไม้นะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ แอปพลิเคชันต่างๆได้นะคะ ในโลกออนไลน์นะ โอ้โห เขาจะเสพติดคุณมากๆนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน หรือคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ เขาเสพติดคุณค่ะ เขาหลงไหลคุณมากๆนะ คนคนนี้ ขอดูสิคะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอดู ขอดูความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาก่อน เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ อ่า คุณนะคะ ขอโทษค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง ขอเช็คความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะ โอ้ หนูรู้สึกว่าตัวคุณน่ะรอนะ เหมือนกับว่าอยู่ในช่วงของการรอใครสักคนหนึ่งมานานละ แล้วคุณก็เจอเขา อืม Two of Swords นะ คุณและเขาน่าจะเป็นคนที่แบบว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอะเนาะ โอ้ ตอนแรกคุณอาจจะไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ว่าเป็นไปได้เหรอ อาจจะด้วยระยะทางนะคะ หรือความเป็นไปได้ต่างๆที่คุณคิดว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ อาจจะความยากในความสัมพันธ์อุปสรรคนะคะ แต่คุณก็รู้สึกว่าเขาใช่เหมือนกัน ขึ้นสิบถ้วยเหมือนกันเลยนะคะ นะ คุณก็รู้สึกว่าเขาใช่ คุณ คุณอยากที่จะจริงจัง อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ค่ะ อ๋อ นกรู้สึกว่าตัวคุณเองที่คุณรู้สึก เอ่อ ขึ้นสามดาบ คุณกลัวนะ คุณมีความกลัวว่า เอ๊ะ คนคนนี้นะ เขาจะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจอีกหรือเปล่านะคะ ด้วยความที่อาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารยังไม่ได้เจอกันเนาะ เหมือนคุณรอเวลาเจอกันก่อนนะคะ คุณถึงจะแน่ใจในตัวเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คิงถือคทานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ นกมองว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ดึงดูดใจคุณได้ดี แล้วคุณก็เชื่อว่าเขานะคะเป็นคนเก่งมีภาวะความเป็นผู้นำสูงนะคะ อบอุ่นเนาะ นก นกรู้สึกว่าคุณก็มองว่าเขาเป็นคนที่คุณรอคอยมาตลอดนะคะ เป็นคนที่ใช่นะ คุณน่ะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ แล้วถ้าคุณยังไม่ได้เจอกันน่ะ นกมองว่าคุณรอนะคะ คุณรออย่างมีความหวังว่าเออเราจะได้เจอกันนะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นไปได้นะ อะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ หลังจากที่คุณหายสับสนหรือว่าหายกลัวนะคะ คุณอาจจะคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วคุณก็รู้สึก เอ่อ ถึงความหวังในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นในใจนะคะ เนาะ อืม บางท่านบางคนเจอแล้วนะคะ เนาะ มีการพูดคุยกันแล้ว แต่อาจจะรอเวลาที่จะมาเจอกันนะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าทิศทางความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นเช่นไรนะคะ ทิศทางค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า เอ่อ เขาจะทำอย่างไรต่อเนาะ เราค่อยมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันนะคะ ขอดูว่าสิ่งที่เขาจะทำค่ะในความสัมพันธ์นี้นะ เป็นยังไงบ้างเดทนะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ หรือว่าเป็นคนในเครื่องแบบนะคะ เป็นหมอเป็นแพทย์นะคะ ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้ โอ้โห ขึ้นหนึ่งเหรียญนะคะทุกคนนะ เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณค่ะ คนคนนี้เขาพร้อมที่จะ เอ่อ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเขามีอดีตหรือมีอะไรก็ตามนะคะ ที่เขาจะต้องแบบเคลียร์หรือจัดการนะคะ เขาจะจัดการแล้วก็เคลียร์ตัวเองเพื่อคุณนะ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อความสัมพันธ์นี้เนาะ หกถ้วยนะ ถ้าคนคนนี้เขามีอดีตนะคะ มีอดีตมีอะไรเก่าๆนะคะ ที่จะต้องจัดการแก้ไขนะคะ เคลียร์ตัวเองนะ สิ่งสิ่งนั้นคือเขาจะทำเนาะ สิบดาบ เขาจะจบ เขาจะจบกับ เอ่อ อดีตเก่าๆนะคะ ที่ทำให้มีผลกับความสัมพันธ์นี้ ให้คุณอย่างแน่นอนนะคะ เนาะ เอ่อ คนคนนี้นะคะ จะเข้ามาทำให้คุณนะคะ เอ่อ จบกับความรู้สึกเดิมๆได้นะ ถ้าคุณเคยเจ็บนะคะ เคยเสียใจในความสัมพันธ์นะ ในอดีตที่ผ่านมา คนคนนี้เขาจะทำให้คุณอะ เอ่อ เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักได้อีกครั้งหนึ่งนะ เป็นความรู้สึกที่เชื่อมั่นในตัวเขา เชื่อมั่นในความรักครั้งนี้นะคะ เขาจะทำได้เนาะ ขอดูค่ะว่าทิศทางความสัมพันธ์แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ อ่า Nine of Cups นะคะ คุณและเขาเนาะ จะตกหลุมรักหรือว่าถูกชะตานะคะ ต้องใจกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันเลยนะ เด็กถือเหรียญนะ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้ The Lover นะ เขาเป็นรักแท้ของคุณอย่างแน่นอนนะคะ คนคนนี้ เขาจะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมเนาะ คุณและเขานะจะได้ เอ่อ ตกลงปรงใจนะคะ เป็นคนรักกัน หรือว่ามีการมั่นหมายแต่งงานกันเนาะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นไปในลักษณะของการค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ในความสัมพันธ์นะ ควีนถือคทาค่ะ นกมองว่าคนคนนี้เขาจะมามอบความรักให้กับคุณอย่างแน่นอนนะ คนที่คุณรอคอยนะคะ รักแท้ของคุณ คนที่ใช่นะคะ เขาจะมามอบช่อดอกไม้ให้กับคุณนะ เขาจะมามอบความรักที่ดีงามให้กับคุณเช่นกันนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์เป็นไปในทางที่ดีมากๆนะ ไพ่ขึ้นมา ดีมากเลยทุกคนนะ Queen of Swords นะ นกมองว่าถ้าคุณกำลังรอรักแท้นะคะ คนคนนี้คือรักแท้ของคุณค่ะ อ่า เนาะ The Lover นะคะ เป็นความรักที่ดึงดูดซึ่งกันและกันมากๆ แล้วก็มีความแบบเป็นรักที่เร่าร้อนอะนะ มีทั้งความรักความเสน่หาพิศวาสนะคะ อยู่ในนั้นหมดเลยนะ เนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ วันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ